ก็สวัสดีดูทุกท่านครับเราอยู่ในการ MrGotTH เราอยู่ในเกม minecraft นะครับวันนี้เราจะไปบุกหมู่บ้าน อันนี้ก็ห่างหายไปนานเลยไม่ได้ลงคลิปนานเพราะ โรคมันกำเริบไปนะครับโรคมึนหัวโรคมึนหัวมันกำเริบ ยังไม่หายนะ ตอนแรกมันก็หายไปแหละ แต่อยู่มันก็เป็นขึ้นมาไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ หลังจาก แผ่นดินไหวอะนะ นี่เป็นโรคแบบอะไรอะ อะไรอย่างหนึ่งอะ โรคแบบวิตกกังวลหรือไม่ก็โรค panic อะผมกลายเป็นโรค panic ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถทำงานได้เป็นโรค panic เฉยเลยกูไอ้เหี้ย รู้สึกว่าหมู่บ้านคนเถื่อนมาอยู่หลังบ้านเรานะ นี่ผมไปปรับใหม่เป็นเปิดแบบโหมดกระโดด auto นะเดี๋ยวมันกระโดดไปทันนะ นู่นนู่นหมู่บ้านคนเถื่อนอยู่นู่นเดี๋ยวผมจะไปบุกเลย ไม่พูดทำเพลงกันไปบุกแม่งเลยอะ ไม่ต้องรู้เชิงอะไรหรอกผมไปดูเชิงมาแล้ว ถ้าทุกคน เห็นแบบอะไรอะผมไม่ลงคลิปนานแปลว่าโรคเก่ากำเริบนะเป็นโรคกำเริบ ก็ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ตอนนี้ก็ พยายามอัดคลิปลงหน่อยเดี๋ยวคนเขาหาไม่ทำแล้ว เสียงพัดลมอาจจะดังหน่อยนะเพราะมันร้อนนะถ้าเกิดไว้เปิดพัดลมผมน่าจะ หน้ามืดน่าจะร่วงไปเลยอะ โอเค เฮ้ยมันโผล่มาแล้วโผล่แล้ว โอ้โหไอสัตว์ อยู่กี่ตัววะไอ้เหี้ยแม่งเต็มไปหมดเลย ผมขอ วิ่งไปทางซ้ายก่อน ขอวิ่งทางซ้ายก่อนนะครับเฮ้ยแม่งอยู่เต็มเลยเหี้ย จะบุกไงวะไอสัตว์ ขอดูเชิงแป๊บนึง ไปทางนี้กันไปทางนี้กันแล้วมันวิ่งไวจังวะไอ้เหี้ยพวกสุตีนพวกเนี้ย ไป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  ยิงมาดิ เฮ้ยอะไรเอาโล่กระแทกตาด้วยเหรอวะ ไหนขอดูหน่อย เฮ้ยเอาโล่กระแทกได้ด้วยวะ เออเสร็จกู ผมจะทำการยึดตรงนี้เลยนะเป็นบ้านผมเลย จัดการในหานั่นก่อน รู้สึกเห็นแบบโอ้ยสัตว์เต็มเลย เออ ขอจัดการตรงนี้ก่อนนอกก่อนเดี๋ยวแม่งบุกมา กูหลบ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  โอ้ยเดี๋ยวกูกินข้าวก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายห่า สุดท้ายเราก็ไปบุกเลยเฮ้ยนั่ง ไอ้เหี้ยนั่งกูยิงกูโดนอีกก่อน เดี๋ยวขอเรื่อยๆให้เต็มก่อนเดี๋ยวค่อยไปยึดฐานมันนะ ขอเรื่อยๆให้เต็มก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยธนู enchant เหรอ ผมมีโอกาสได้ว่าธนู enchant อะเดี๋ยวขอจัดการไอ้ห่านี่ก่อน เผื่ออุ้ยสัตว์ไอสัตว์เดี๋ยวจัดการลูกกระจอกก่อน พวกนี้ก็ลูกกระจอกหมดแหละ อยากได้ธนู enchant ป่ะหน้าไม้ enchant อะ เหลือแล้วพกอาหารมาเยอะ มาดิสัตว์มาดิ เฮ้ย ไอสัตว์มาดิไอเหี้ยธนู enchant ไป drop ด้วยนะ มาดิเหี้ย มันมีของนี่วะ รู้สึกเหลือไอ้หาได้คนเดียวป่ะวะ โอ้ไอสัตว์ มาดิเหี้ย หมดยัง หมดแล้วนะ หมดยังวะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนไอ้ตรงนี้มันขังไว้ร่องโกเลมไว้วะ เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างบนเต็มเลยว่ะโอ้ยสัตว์อยู่ข้างบนเต็มเลย เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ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  เฮ้ยแม่งอยู่ข้างบนว่ะเลยผมไปบวกแม่งก่อน อยู่ข้างบนเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลงมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ drop ธนู enchant ให้กูเลยวะ ไม่ drop หาอะไรเลยอะ ข้างบนมีทางขึ้นอยู่ รู้สึกได้ยินอะไรตก อยู่เปล่าอยู่ตรงนี้เปล่า รู้สึกเกมมันอะไรอะ เอ้ย ปุ๊บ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  เฮ้ยล็อกหลบไม่ได้ไอสัตว์คนตีนกูอะ รู้สึกว่ามาหนัง Minecraft เข้าโรงเลยนะผมก็ไม่ไปดูนะเพราะ เป็นโรค panic อะ มันตายยังวะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าตายยังเดี๋ยวผมขอค้างตรงนี้ไว้คืนหนึ่งก่อน เดี๋ยวดินในนี้มีอะไรเดี๋ยวขอปิดทางก่อนได้ไหมขึ้นมา นี่ก็ผมไม่ไปเล่นนอกรอบอะไรเลยนะก็ คลิปค้างไว้ตรงนั้นก็ค้างไว้ตรงนั้นเลยไม่เข้ามาเล่นเลย มีอะไรมั่งโอ้ยเฮีย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยปลูกดีกว่า เฮ้ยนี่หน้าไม้ไอ้เฮียหน้าไม้ฟรีสัตว์เสร็จกู หน้าไม้ฟรีวะเฮียเอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรวะทุกคน ไอเนี่ยคืออะไรเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยหน้าไม้ไอ้เฮีย เย็ดเป็ดไอ้นี่คืออะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน อาหาร มันมีหน้าไม้สองอันเหรอ เก็บมาเลยอ่ะ ว่าเราจะเช้าทีวะ ขอลงไปสำรวจหน่อยแล้วกันเฮ้ยอะไรวะ โอ้อะไรวะ มึงเรียนคือภาษากูเหรอไอ้สัส ไหนไหนมีตัวอะไรไหมมีตัวอะไรไหม ตรงนี้มันพังได้เอ้ยเฮียเฮียเฮียขึ้นก่อนขึ้นก่อน มาดิมาดิเฮียมาดิไอ้สัตว์ แล้วอะไรฟ้าๆงั้นวะ ไปไหนมันไปไหนละ เดี๋ยวรอเก็บกระดูกไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ปลูกอะไรเดี๋ยว เจอหมาค่อยให้กระดูกแล้วกัน ช้อยยังไว้ห่า แม่งศัตรูโคตรเยอะ ข้าวมานิดเดียว ทางลงอยู่ไหนในเวน เออ โอ้โหสัตว์เป็นฝูงเลยเฮียไหนๆก็มาแล้วบู๊ซะหน่อยแล้วกันนะ ไอ้เฮียนี่มันเยอะอย่างว่าตัวเฮียอะไรเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์แล้วตัวหาอะไรไม่รู้เนี่ย นี่เยอะว่ะ เขาแบบในบ้านดีกว่ามั้ง เฮ้ยกูเห็นอะไรแบบวิ่งอยู่เนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยเฮียชาวบ้าน เออเฮีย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 กูหลบก่อนหลบก่อน เอาชิบกูสาหลบไอสัตว์ มีของเปล่ามีของว่าเฮียไม่มีหาอะไรเลย โอเคเช้าแล้วไม่ต้องรอเฮียอะไรแล้วไปบู๊ดีกว่า ไปช่วยพวกนั้นด้วย แล้วต้องกดเลมอ่ะ กูช่วยแล้วนะ ช่วยอีกทีหนึ่งอะ ไอ้ตรงนี้มันเยอะเกินไปว่าเปลือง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  เออทีนี้แม่ง drop นะไอ้เหี้ยแล้วมันเกิดได้ไงวะ เฮ้ยอะไรอีกอะอะไรอีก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  เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเฉียวหูไป มันเกิดได้ไงวะกูยึดฐานมึงแล้วนะ แล้วมันเกิดได้ไงเนี่ย กูลืมมาป้ายออก เฮ้ยแม่งเกิดเต็มเลยเหี้ย เฮ้ยหรือกูลืมทุบหาอะไรวะทำไมมันเกิดเยอะแยะ นี่กูลืมทุบอะไรหรือเปล่าวะทำไมมันเกิดอีกแล้วอะ นี่คือตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยขโมย นี่มันตัวอะไรวะ ไม่รู้นะตัวอะไร เออตายหาไซเหี้ย เดี๋ยวผมลองขุดไปใต้ฐานมันก่อนว่ามีอะไร แบบอะไรอะลืมขุดอะไรวะ เฮ้ยแรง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  เชี่ยจะตาย กลับบ้านก่อน เหี้ยแล้วมึงไอ้เหี้ย เหี้ยมันหายไปไหนวะ ช่างมัน เอาสำรวจก่อนแล้วค่อยปิด เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์มีของขายปะ ไม่เป็นไรฐานเยอะไอ้ห่าตายหาซะ ได้เอเมอรัลมาใช้วะมาใช้แล้วมันหายไม่รู้นะ มีของให้ขโมยเปล่ะมีเตียง ขโมยเตียง ไม่ต้องนอนหรอกขโมย ทำไมรู้สึก แปลกๆแปลกๆทางนู้นปะ ทำไมผมรู้สึกแปลกๆไอ้เสานู่นวะทั้งที่ผมไม่ได้สร้างงั้นอะ คลิปหน้าค่อยไปทางนู้นเอ้ยคลิปหน้าค่อยไปเรือนู่นดีกว่านี่นู่นค่อยไปเรือนู้น แต่เรานอนตรงนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยเราจะพักอยู่แถวนี้นะคลิปหน้าค่อยไปตรงเรือนู้นนะ ขอสร้างอาณาเขตก่อน ผมจะอยู่แถวนี้แล้วกัน นอนอยู่แถวนี้นะ นอนอยู่บ้านนี้แหละ อ่ะนี่คือบ้านกู กูจอง แล้วกูบ้านนี้แหละ เอาเฮียทิ้งเฮียอะไรเนี่ย โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชม